สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ชวุฒครับ และนี่ก็คือรายการ Digital Kids นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย วันนี้นะครับผมก็มีเจ้าตัว Jimu Luna มานะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์การสำรวจดวงจันทร์นะครับ ที่มีฟังก์ชันมากมาย ให้เราได้เลือกเล่น อ่าเราไปดูภายในกล่องกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง เปิดออกมานะครับก็จะพบกับกล่องสีน้ำตาลนะครับ ข้างหน้าจะเขียนคำว่า UBTECH Jimu Go นั่นเองนะครับผมอ่าเรามาดูข้างในกล่องกันเลย นี่นะครับก็จะพบกับชิ้นส่วนอะไหล่ของเจ้าตัว ลูน่านั่นเองครับผม ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือวิธีการประกอบของเจ้าตัวลูน่ามาด้วยนะ เขาก็จะมีขั้นตอนการประกอบตามลำดับนะครับผม แบบนี้นะครับ ให้เราประกอบตามลำดับที่เขาเขียนมาให้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปประกอบเจ้าตัวลูน่าก่อนนะครับ จะได้ก็เสร็จแล้วนะครับกับเจ้าตัว Jimu Luna ของเราต่อไปนะครับ เราจะทำการควบคุมหรือ control เจ้าตัวลูน่าโดยการที่เราจะใช้รีโมทคอนโทรลนั่นเองครับผม ก่อนที่เราจะใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ เราต้องใส่ถ่านรีโมทก่อนนะครับผม โดยการขันน็อตที่อยู่ด้านหลังออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ใส่ถ่านที่เขาแถมมานะครับ จะเป็นถ่าน สาม เอ นั่นเองครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับ สองก้อนนะครับ เสร็จแล้วให้ปิดฝาแล้วขันน็อตเข้าให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เราทำการเปิดสวิตช์เจ้าตัว ลูน่านั่นเองครับ กดไปที่ตรงกลางตรงนี้เลยครับผม พอไฟขึ้นนะครับ ให้เราเปิดรีโมทโดยการกดปุ่มตรงกลางของรีโมทนะครับผม โอเคครับ รอเขา connect กันนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ control เจ้าตัว Luna ได้อย่างง่ายดายเลยครับ ว้าว อ่า ให้เรานำสมาร์ทโฟนขึ้นมาเปิดแอปพลิเคชัน Jimu Go นะครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ทั้งใน Play Store และ App Store ได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าคำว่า Luna Rover Visual ครับ ต่อไปครับให้เรากดเข้าเมนู Control ครับ แล้วให้เราทำการ Connect แอปพลิเคชันเข้ากับเจ้าตัว Luna ก่อนนะ โดยการที่ให้เรากดเปิดเจ้าตัว Luna นะครับ จะมีปุ่ม Switch On อยู่ตรงกลางเจ้าตัว Luna นะครับ กดไปเลย กดค้างสองวินาทีนะครับ ให้ไฟขึ้น อ่า หลังจากนั้นเรามาดูที่แอปพลิเคชันเรา จะมีปุ่มเมนูที่มุมบนซ้ายมือนะครับ จะเป็นรูปหุ่นยนต์ที่มี question mark นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย กด connect ครับ โอเค ให้เรากดเปิดตำแหน่งที่ตั้งของเรานะครับ เพื่อที่เราจะ connect กับเจ้าตัว Luna ได้นั่นเองครับผม อ่า แล้วให้เรากดเปิด Wi-Fi นะครับ ให้เรา connect Wi-Fi ที่ชื่อว่า Jimu Go นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถ control เจ้าตัว Luna ได้แล้วนะครับ อ่า นี่นะครับผม อ่า เท่านั้นยังไม่พอครับ เจ้าตัว Luna จะมีกล้องอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับหนึ่งตัว เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนของเรานะครับ เป็นมอนิเตอร์เพื่อดูภาพจากกล้องหน้าของเจ้าตัว Luna ได้นั่นเองครับผม โดยที่เรากดที่เมนูมุมซ้ายมือนะครับ ที่เป็นรูปกล้อง อ่า นี่นะครับ เราก็สามารถดูภาพจากกล้องเจ้าตัว Luna ได้แล้วนะ อ่า และเรายังสามารถใช้ร่วมกับ เจ้าตัวรีโมทคอนโทรลได้ด้วยนะ เพื่อเป็นมอนิเตอร์ให้กับเจ้าตัวรีโมทได้นั่นเองครับผม อ่ะเพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถใช้รีโมทคอนโทรลไปแล้วสามารถดูภาพจาก สมาร์ทโฟนไปได้ด้วยนะครับ ให้เราเคลียร์โดยกดไปที่มุมล่างซ้ายมือนะครับ ที่เป็นรูปจอยนะครับ กดไปปุ๊บเขาก็จะเคลียร์หน้าจอให้เรานะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับเราก็สามารถเริ่มสำรวจได้แล้วนะครับผม อ่ะเท่านั้นยังไม่พอครับ เจ้าตัวลูน่ายังสามารถถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะ โดยที่ให้เราสังเกตแถบเมนูขวามือของเรานะครับ จะมีปุ่ม Record ต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้นะครับผมอ่ะถ้าเราอยากจะถ่ายรูปนะครับ ให้เรากดไปที่รูปกล้องตรงนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถถ่ายรูปหรือเราจะทำการ Record หรืออัดวิดีโอก็ได้นะ โดยให้เรากดปุ่มนี้ไปนะครับ อ่ะก็จะมีเลขขึ้นอยู่ตรงกลางหน้าจอแบบนี้นะครับ เป็นการนับเวลาในการอัดวิดีโอนั่นเองครับผม นี่นะครับเขาก็จะอัดวิดีโอไปด้วย เสร็จแล้วนะครับ เราทำการบันทึกโดยให้เรากดปุ่มซ้ำนะครับ แบบนี้เขาก็จะเซฟเข้าแกลเลอรี่ที่อยู่แถบเมนูข้างล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปแกลเลอรี่นะครับผมกดเข้าไปได้เลยครับ เราก็สามารถดูภาพหรือวิดีโอจากเจ้าตัวลูน่าได้แล้วนะครับ อ่ะเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เจ้าตัวลูน่ายังมีฟังก์ชันต่างๆในการเล่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่า ต่อไปนะครับ เรามาดูในโหมดการเล่นกันครับ โดยโหมดการเล่นอันแรกนะครับ ก็คือการรีโมทคอนโทรลนั่นเองครับผม ก็คือการบังคับแบบจอยเกมนั่นเองครับผม เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนในการ control ได้ครับ หรือจะใช้จอยที่เขาให้มาก็ได้นะครับผมอ่าในการ control นะครับ ก็จะมีเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ่าเพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถ control เจ้าตัวลูน่าได้อย่างง่ายดายครับผมอ่าเรามาดูในโหมดต่อไปกันครับ โหมดต่อไปนะครับคือ gyroscope นั่นเองครับผม gyroscope นะครับคือการ เคลื่อนที่ตามทิศทางของสมาร์ทโฟนของเจ้าตัวลูน่านั่นเองครับผม เราเอียงโทรศัพท์ไปทางไหนนะครับ เจ้าตัวลูน่าก็จะเคลื่อนที่ตามไปทางนั้นนะครับผม ต่อไปนะครับ ไปดูในโหมดต่อไปกันเลยก็คือ Routing Control นะครับ Routing Control คือการลากเส้นนะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าตัวลูน่าเคลื่อนที่ตามเส้นของเราที่เราลากไว้นั่นเองครับผม พอเราลากเส้นเสร็จนะครับ ให้เรากด play นะครับ อ่าเขาก็จะเคลื่อนที่ตามที่เราลากไว้นั่นเองครับ ต่อไปครับเรามาดูในโหมดฟังก์ชันต่อไปกันเลยก็คือ Voice Control นะครับ เราสามารถสั่งการเจ้าตัว Luna ด้วยเสียงของเรานั่นเองครับผม โดยให้เรากดตรง speaker ตรงนี้นะครับ ให้กดแช่ไว้ แล้วให้เราพูดคำสั่งไปนะครับ อย่างเดินหน้าให้เราพูดคำว่า forward แล้วปล่อยไมโครโฟนนะครับ เขาก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผม อ่าเขาจะเคลื่อนที่ข้างหน้าแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้เราพูดคำว่า stop เขาก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับผม
Wow.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้าตัว Jimu Luna ตัวนี้ น้องๆคนไหนนะครับที่สนใจเจ้าตัว Luna อยู่นะ สามารถติดต่อมาที่แฟนเพจ Facebook Digital Kids Academy ได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นวิดีโอ โรบอท ตัวไหน ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ